ไปไปแล้วไปอยู่กูแล้ว
โอ้ตกใจตกใจ
เอ้ย ตาย
ตกใจด้วยเหรอ
ใจเย็นใจเย็นยังไม่ชิน
มันไม่บอกชื่อเพื่อนนะกูเลยไม่รู้ว่าใครอยู่กับกูไง ประตูหน้า reception เอาไม่เข้า
เราต้องเล็งตัวดีๆมันถึงจะบอกชื่อ
ใช่ใช่นั่นนะประเด็นนะ
เอาแล้วมันลิฟต์แล้วมันลิฟต์ขึ้นไปแล้ว กูไม่มึงปิดไฟเด็ดขาดวันเนี้ยพูดได้คำเดียวเลย
เฮ้ยตัวประกันวิ่งตัวประกันวิ่ง
เอาชิบหายแล้วยิงตัวประกัน ตายไอ้สัตว์ <laughs> จะปิดไฟกูไม่เอาไฟฉายมาจะปิดไฟกู
ข้างบนข้างบนบันไดข้างบน
เออแรกไปดิ
แรก
มีตัวอีกตัวบันได ตาย
ตัวประกันขวาง
กด F กูจะบอกว่ากด F พาตัวประกันกลับมาข้างล่างก็ได้นะ จะได้กันง่ายๆ อุ้ยเหี้ย
หัวมันแตกเลยก็
อยู่กับตัวประกันแหละ อยู่ขวาของตัว
สวย
สวยโอเคได้G36มาใช้ว่ะ
ฝั่งนี้กันเออจริงด้วยบอลอยู่นี่ว่ะ อยู่ห้องตันห้องตันห้องตันอันชิเมนอะ มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว เอาเฮ้ยออกมาแล้วออกมาตัวกันออกมาตัวกันออกมา ฝั่งกูฝั่งกูฝั่งกูอยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหน ว้า
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาแล้ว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 
โอเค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 
มีโจรอยู่กูด้วย
เดี๋ยวกูไปตัดไฟเดี๋ยวกูไปตัดไฟ เออ
ตาย ตายใครตายไม่รู้
กูตาย
เฮ้ยไม่ได้เอา night vision มา
ไอ้เหี้ยกูไม่เอาเหี้ยอะไรมาเลย
เอาไม่บอก ไม่บอก
ตายตายโจรตาย
โอเคมันเปิดไฟให้ เดินไปเอาตัวประกันได้เลย
มันนั่งดิมันมีคนอีกคนนึงเออ
มีอีกเหรอมีอีกปะ โอเค
ใครวะไอ้เหี้ยโอลิเอาเอลิเอามัน
ผมเนี่ยแหละ
ล็อกไว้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 
ล็อกไม่ได้พี่ reload ศูนย์ล็อกได้อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เอาดิสัตว์
เอ้าไม่ตามมาวะ
เวนเอ้ยกระสุนหมด
เออเดินมา
Come on Hands in the air Hands in the air
โอ้ย วิ่งผ่านเดินไม่เป็นอ่ะ
วิ่งปักแดกไอ้เหี้ย
What the fuck
ตายสัตว์ไอ้หมดไอ้หมดจังหวะนี้
เย็ดเค
กูยิงคนเดียวเลยจังหวะนี้
มันเดินผ่านไม่ได้ มันตายแล้วโจไอ้บูมึงจะปาระเบิดใส่ตัวประกันทำไมล่ะ
โอเคเยี่ยมไปไหนวะ
ไปไปไป
เร็ว let's
Come on come on
ไป
go
come on baby
ไป จุดเกิดไปจุดเกิด
ให้คุกกี้ทำนาย
เร็วสิ
ไปจุดเกิด
กันโคอิซูรูฟอร์จูนคุกกี้
เร็ว โอ้โหล้มลุกคลุกคลาน
มันแล้วไอ้เหี้ย
วิ่งตามไปเลย
ไอ้บูมตามมา
เร็วมันมาแล้ว
มันเล่น W นี่แล้ว
ติด ติดแล้ว
ตัวประกันมันโง่อย่างไร
เออล้มลุกคลุกคลานอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ ได้ยังผ่านยัง
ไม่รู้
เอ้า
กูพาออกมานอกแบบแล้วนี่ไง
ยังอีกเหรอ
เอ
ต้องพามาจุดเกิด เอาไอ้เหี้ย นั่งลง
หยุดหันหลังเขาเพื่อชมกันใส่ นี่เป็นไงพูดภาษาแขกแต่มันคงเข้าใจหรอกกูว่านะ
ไอ้เหี้ยเรียนมาจากโรงเรียนไหนวะเนี่ยที่มา
วันนี้กูตื่นมานั่งดูไอ้นี่อยู่อะไรบุตรออไมตี้ไอ้สัตว์ปั่นจัด
เอ้า แปดบาคิลี่ผิดไอสัตว์มองอะไรไม่เห็นเลย กูให้ว่ามันเป็นมุกที่ดีที่สุดในเรื่องแล้ว
เออเยี่ยมขำเกือบตายไอ้สัตว์ ครั้งแรกอะนะที่กูได้เห็นนะ เอาวะเอาเว้ยวูจีวูจีมาแล้วว่ะเอาไอ้เหี้ยว่ะ
บูจีบูจี อะไรวะ
ชื่อเปลี่ยนไปเรื่อย
ชื่อเหมือนเดิมแต่พูดไม่ซ้ำไอ้สัตว์กูไม่รู้อ่านว่าอะไร เป็นเหี้ยอะไร
เปิดประตูแก๊กแก๊กแต่ไม่รู้เปิดจากไหน
น็อกมืด <laughs> แม่งลิฟต์เข้ามาเว้ยแล้วแม่งกระโดดเข้ามาแม่งน็อกพอดีเลย
อันนี้
เป็นเหี้ยอะไร
เอ้ยเจอแล้วอยู่ชั้นล่างตรงประตูตรวจอาวุธ
ชั้นล่างตัว reception reception บูม reception ก่อนที่กูจะเอากระสุนยัดหัวมึง
เอ้ยโลแล้วโลแล้วซ้ำเข้าไป
ว้าย
กูยิงทั้งแม็กไม่ตาย
ให้กูยิงบ้างให้กูยิงบ้างให้กูยิงบ้างเลย
กูยิงทั้งแม็กไม่ตายเชี่ยอะไรวะ
กูปรับเป็นนัดสุดท้ายพอดีเลยสัส เราจะเกิดตรงนี้
บีบไงบีบไง
แล้วเราก็จะลงบันไดนี่ออกมาตัดไฟตรงนี้แล้วเราก็ขึ้นมาตรงนี้ต่อแล้วเราก็ต้องขึ้นมานี้
อัด
ฉันจะมา
ยิงตรงนี้
ไฟ
ตรงนี้เลย
นี่ยิงตรงนี้ต่อ
อีกเหรอ
เสร็จแล้วเราก็
ฉันจะมาตรงนี้
วาง
แค่นั้นแหละ
อยู่ตรงนี้แล้วก็เอาหมดแล้วอะไรวะโหบีไม่ทันเสร็จเลยแม่งเอ้ยบีใจเกิน <laughs> ตายแล้วบอล
มีอีกนะ
มีอีกเหรอ
ข้างล่างบูมข้างล่าง
หรือว่าตัวเดียวกันก็ไม่รู้
กูดูอยู่
ไม่มีละ
มี
ในไซส์เคลียร์ละ
อยู่นี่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 
ตาย <laughs> กระตุกไม่ไกลกระสุนไว้สัตว์
มันจะมาจากทางเนี้ย
จำไว้
defuse สิ
เฮ้ย
จากไหน
ข้างบน บันไดบันไดอยู่บันได
ว้า
บันไดก็เหรอ
ฉันโดนยิง ใช่
ไปเร็วบูมไปเร็ว
อยู่หน้าเพื่อนเลยเพื่อนมันใช้โล่ไอ้บูมนี่หว่า
ไม่ตายเจ็บไม่ตาย
มาแล้วมาแล้ววิ่งกลับไปแล้ว
ได้แล้ว
อยู่ในไซส์ม
ว่า
ดออกประตูนั้นออกประตูนั้นออกประตูเออนั่นประตูกระจกอะ ระเบิดระเบิดระเบิดหรือเปล่าวะไม่มีลงบันไดไปเลย บูมบล็อกไว้
มันบรรจุอยู่พี่
อยู่ซ้ายซ้ายหันซ้ายเลยหันซ้าย
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
สวยเพื่อน
บูมดันไป
รอดได้ไง บล็อกประตูบูมบล็อกประตูเลยแล้วให้มดกู้มองขวาในห้องไม่มีไม่ต้องมอง มดกู้เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้วอต
เลือก
มัน
จากไหนวะ
ติดกูติดเก็บปืนมึงเนี่ยไอ้สัตว์
กูเห็นละ
จากไหนวะ
ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
นู่นเลยอะตรงกวางตรงนู่นเลยอะ
ฝั่งนู้นเหรอ
เวอร์
คือเกิดมามันโป่งที่นั่นล่วงเลยออกเลย
น็อกมืด สัตว์
กำลังไปจากทางนี้
ระวังระวังบันไดนะใครอยู่ตรงนั้นอะ
ผม อยู่บันไดนี้อยู่บันไดนี้สุดท้ายเลย
ใช่ใช่พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
โอ้ยบูม
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
โอ้ยบู
<laughs>
เฮีย
โอ้กูโดนเพื่อนยิง
เปิดประตูแล้วมัน อ๋อนี่ตรงนี้มดคอสกู
เออ
เฮ้ยบันได
ตายบันไดตาย
ตายตาย ขอตาย
บันไดมาอีกคนนึง
บันได
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพี่บันไดเจ็บ
บันได
กูไปนะ
ไปเลยไปด้วยกันเลย โล่
โอเคโอเคโอเค
โล่อยู่กับไอ้เพื่อนอีกคน
โอ้ยสวยจัด
วอตลิโชลิเชต บูมบูมไม่บอกหน่อยบูม
เออ
อ่ะ
บูมไม่บอกหน่อยบูม
บอกไม่ทัน บอกไม่ทันว่ะเพื่อน
อยู่ใน site อยู่ใน site บูมอยู่ใน site ไปเลยดันเลยดันเลยดันทางขวาดันทางขวา
โอเคมันเหลือ3คนใช่ไหม
ใช่ใช่ มีโล่หนึ่ง
ตายเออเชี่ย เชี่ย โอเคเหลือโล่สุดท้าย
อะไรบูมนั่นแหละโล่
โล่สุดท้าย ไอ้เหี้ยเกือบตาย เราเจอกันช้าไป
ลุมเย็ด เหมือน เหมือนเหมือนเหลือมันถ่านคนเดียว
เออ อย่าบอกนะมันเปลี่ยนโล่เป็นมันพกยิงกูอะ จริงด้วยสัตว์
อืมไม่ทันหรอกกูบอกเลย
จริงด้วย
ต้องทีว่าเก็ตกูบอกไม่ทันมันเปิดประตูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูก็ยิงด้วยความมั่นใจเลยเมื่อกี้น่ะไอ้สัสปัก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 